ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆฤกษ์ดียามดีคุณแม่ทำคลิปแต่เช้าค่ะ วันนี้เป็นคลิปผ้าใหม่นะคะ เป็นผ้าใหม่ ค่ะ เป็นหลุดจำนำค่ะ สวยค่ะ ผ้าสวยสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะ เป็นชายคุยหน้าไอ้หน้านางค่ะ ชายคุยหน้านางนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วห้าตะกอค่ะ สวยงามมากค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ในราคา 2,900 บาทนะคะ ค่ะ 2,900 ค่ะ แบบย่อมเยาวมากค่ะ ผ้าขึ้นทุกวันนะคะ แต่คุณแม่ขายราคาเดิมอยู่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ ผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะ เป็นชายคุยนะคะ นี่ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ ชายคุยแบบนี้นะคะ ค่ะ หรือเป็นผ้าเอาไปเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ มันเป็นชายคุยหน้านางค่ะ เป็นคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกของเราก็ เสริมบารมีมงคลให้กับตัวเรานะคะ เสริมบารมีให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นชายคุยค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ หน้านางก็เสริมบารมีให้กับท่านนะคะ ค่ะ มีหน้านางอยู่ในตัวก็ เหมือนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนค่ะ ติดตัวไปด้วยนะคะ หน้านางก็คือเรียกในภาษาอีกหนึ่งว่าตัวยันนะคะ เป็นผ้ายันนะคะ แต่มาอยู่ในผ้าไหมเป็นเรียกว่าหน้านางค่ะ แต่ถ้าท่านไปเสริมดวงเสริมบารมีค่ะ บางท่านก็ออกรถใหม่ป้ายแดงก็ไปหาหลวงพ่ออาจารย์ท่านก็ เป็นตัวยันนี่แหละค่ะ เจิมหน้ารถให้เราค่ะ คือว่าตัวยันนี่ค่ะ เป็นหน้านางนะคะ มาอยู่ในผ้าไหมเป็นลายหน้านางเขาเรียกว่าหน้านางค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ ถ้าได้ไปนะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณ แม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนยังไม่ชอบผ้ามือสอง ก็วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์คุณยายลักษณ์ทำค่ะมีคลิปผ้าไหมใหม่นะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะเพราะว่า ลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบมือสองนะคะลูกค้าบางท่านก็รอผ้าใหม่ค่ะ คุณแม่ก็มีของต้อนรับพี่น้องชาวไทยอยู่ตลอดนะคะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ ค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันสวยงามมากค่ะ อันนี้ดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ ค่ะเป็นหน้านางชายคุยหน้านางยกดอกค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะให้ความสะดวกทางไลน์กับพี่น้องชาวไทยและ FC ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะให้ความสะดวกทางไลน์นะคะ เป็นหน้านางค่ะหน้านางก็คือว่าตัวยันนะคะ ตัวยันนี่สวยงามมากค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะมีผ้ายันไปติดตัวไปนะคะคุณท่านถุงนุ่งก็ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญไหนก็สวยงานบุญค่ะงานบุญงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคา 2,900 นะคะ คุณแม่เกือบลืมราคานะคะ ค่ะเพราะว่าเคยแต่ 1,800 เกือบออก 1,800 2,900 ค่ะ ค่ะเป็นยกดอกค่ะเป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะดอกมะเขือปากกาต๊อบนะคะสวยนะคะ ค่ะหมายเลข4ค่ะบรรยากาศบ้านของคุณแม่ธรรมชาติมากๆนะคะเสียงนกกระจิบนกกระจอกนะคะ ค่ะยกดอกลายตัวนี้เขาเรียกว่าลายพริกไทยค่ะ ค่ะผืนผ้าสวยงามมากค่ะมีสีน้ำเงินปนเหลืองนะคะ ค่ะเป็นหน้านางค่ะก็หน้านางค่ะชายคุยหน้านางค่ะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกก็ เสริมบารมีให้กับท่านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นผ้าห่มก็ได้ค่ะคลุมไหล่ก็ดีนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เป็นคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เราไปเป็นผ้านุ่งก็สวยนะคะ ค่ะเรียกว่าผ้ายกดอกชายคุยหน้านางค่ะราคา 2,900 ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 2,900 นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ 2,900 นะคะเป็นชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะมีหน้านางอยู่ในตัวแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะมีแต่ลายสวยๆนะคะ คุณยายแก่ๆขายผ้าสวยๆนะคะ ผ้าของคุณยายไม่แก่เหมือนคุณยายนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะลายสวยมากค่ะดอกชบาค่ะ ดอกชบาบานเช้านะคะ ค่ะดอกชบาบานเช้าค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ ดอกชบาค่ะ อันนี้เป็นลายยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยค่ะดอกชบาบานเช้าค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะโดดเด่นนะคะสวยค่ะสีน้ำเงินแม่สีนะคะสวยโดดเด่นนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นบัวสวรรค์นะคะสวยค่ะบัวสวรรค์ก็สวยค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ ผ้าชายคุยหน้านางค่ะ หน้านางคือผ้ายันนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะได้ผ้ายันไปนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านด้วยค่ะ ค่ะมีความหมายนะคะผ้ายันนี่ค่ะ ค่ะลายดอกลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะบัวสวรรค์นะคะสวยงามมากค่ะเป็นลายบัวสวรรค์นะคะ ค่ะสวยงามค่ะเป็นบัวสวรรค์ค่ะ 2,900 นะคะ ค่ะ 2,900 ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ กดติดตาม กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ค่ะ ช่วยๆนะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ เป็นลายพัดค่ะ ผู้ชายติดหมายเลขผิดหมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ เป็นลายพัดก็สวยนะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ลายพัดค่ะ ค่ะ หน้านางเหมือนกันนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ติดตามคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นช่อง YouTube ค่ะ แม่บวรลักษณ์นี่ค่ะ ค่ะ ลายยกดอกตะกอพริกไทยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายพับนะคะ ลายแปลกๆนะคะ ค่ะ ในราคาอยู่ 2,900ค่ะ คุณยายพูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะ คุณยายติดปากที่ 1,800 ก็เลย จะ error ไปเรื่อยค่ะ คุณยายพูดผิดขออภัยค่ะ ความหลงความลืมของคุณยายมีประจำค่ะ ค่ะ ลายพัดนะคะ ค่ะ 2,900 นะคะ ยกดอกค่ะ ผ้ายกดอกชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ มีแต่สวยๆนะคะ ล้ำค่ามากค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ แม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ วันนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ บ้านของคุณแม่มีเสียงนกเสียงกาตลอดค่ะ